พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ วันนี้ขอร้องเรียนไปยังท่านประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท่านบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงครับ ผมนั่งอยู่กับคุณดวงเดือน ซึ่งเป็นเจ้าของเรือเอกสาธิต
ค่ะ
ที่ริมแม่น้ำตาปี นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัญหาของพี่น้องชาวประมงครับที่ได้ทำการประมง แล้วทางกรมประมงนั้นมีโครงการซื้อเรือออกนอกระบบ ซึ่ง ทราบว่าเป็นโครงการที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าคณะและเป็นนายกรัฐมนตรี มีการซื้อเรือพี่น้องชาวประมงเพื่อไปทำลายนะครับ
ไป
จะไป
ฟื้นฟู
คือก็ไปสับเป็นท่อนๆนะครับก็คือทำลายก็น่าเสียดายนะครับที่จริง
ค่ะ
ซื้อไปแล้วเนี่ยเอาเรือที่ซื้อไปเป็นเป็นเป็นพันพันลำนะครับเหล่านั้นนะครับซึ่งเป็นมูลค่านับหมื่นล้านก็ว่าได้นะครับ นับพันนับหมื่นล้าน
ค่ะ
ก็เอาไป เอามาขึ้นบนบกมาทำเป็นนิทรรศการหมู่บ้านเรือเนี่ยเด็กๆก็ยังไปชมได้ความรู้มากกว่าดีกว่าที่เอาไปสับเป็นท่อนๆแล้วเอาไปทิ้งที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ หรือเอาไปทำเป็นปะการังเทียมในทะเลก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในขณะนี้ยังมีเรือที่ตกค้างนะครับทราบว่า สองพัน กว่าลำแต่คัดไปคัดมาเห็นว่ามีเรือเข้าเกณฑ์เพียง หนึ่งพัน กับเจ็ดลำวันนี้เรามาฟังความทุกข์จากคุณดวงเดือนซึ่งเป็นเจ้าของเรือลำหนึ่งที่แม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญคุณดวงเดือนเล่าให้ฟังครับว่ามีปัญหาอย่างไรและต้องการให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยแก้ไขปัญหาอย่างไรเชิญครับ
ค่ะ ขอย้อนอดีตกลับไปนิดนึงนะคะคือเรือของดิฉันเนี่ยค่ะเป็น อวนรุนเดิมแล้วก็มีการยุบอวนรุนแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นอวนลากอะค่ะ ระหว่างที่ปรับเปลี่ยนเครื่องมือมาเป็นอวนลากนั้นน่ะเราไม่มีประสบการณ์ในการที่จะทำอวนลาก ก็ปรากฏว่าทำไปแล้วคือ ขาดทุนนะคะ ทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ เรานอกจากที่จะ กู้หนี้ยืมสินตรงนั้นน่ะมันเป็นดอกเบี้ยชาวบ้าน ซึ่งเราไปต่อไม่ได้จริงๆเราก็ จอดแล้วก็มีโครงการที่จะรับซื้อเรือออกนอกระบบเพื่อฟื้นฟูทะเลไทยให้ยั่งยืนนะคะ หนูก็เข้าเข้าโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว
ห้าปี
ค่ะ
ครับคืบหน้าไหมครับ
ก็ คือพูดจริงๆความคืบคืบหน้ามีค่ะแต่ว่าเป็นไปอย่างช้ามากนะคะแล้ว
คือภาษาสุภาพ
ค่ะเป็นไปอย่างช้ามาก
อ่า
ทีนี้ ในระหว่างที่เราจอดเนี่ยค่ะเรามีค่าใช้จ่ายหนึ่งเรือรั่วแล้วไม่ใช่เริ่มรั่วรั่วมาก เราก็ต้องดูดเสียบไดโวแล้วก็ดูดเป็นค่าไฟสองนี้ยังดีของหนูที่เป็นค่าตัวเอง
ครับ
ค่ะแต่ก็ยังมีค่าเช่าของของเจ้าของนะคะ
ครับ
คือถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าท่า อย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยสี่ถึงห้าร้อยบาทต่อวัน นะคะตรงนั้นก็เป็นค่าใช้จ่ายแล้วลองคิดดูว่าตั้งแต่หกสองถึงหกเจ็ดเนี่ยมันกี่ปีแล้วที่หนูมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนั้น
ครับ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องส่วนราคาที่รับซื้อเรือคืนนั่นน่ะ คือพูดจริงๆเราไม่อยากจะรับได้แต่มันก็ต้องรับอะค่ะเพราะว่า
เขาเขาขอซื้อในราคาที่ยุติธรรมไหมครับถ้าไม่ยุติธรรมเนี่ยไม่ยุติธรรมอย่างไรครับ
พูด
พูดได้ตรงๆเลยครับเพราะว่าท่านประยูรอินสกุลเนี่ยท่านเป็น
คือ ค่ะ คือตรง
เป็นลูกชาวนาชาวไร่นะครับเข้าใจหัวอกของพี่น้องเกษตรกร
คือตรง ตรงนี้ค่ะหนูก็เข้าใจว่าเขาทำมาถึงตรงนี้แล้วหนูก็ยอมรับสภาพแต่ในใจลึกๆเอาเลยว่า มันไม่ยุติธรรมสำหรับหนูเพราะว่าหนูแจ้งขายเรือตั้งแต่ปีหกสองตอนนั้นเรือ
ครับ อย่างสภาพยังดีอยู่
อ่า ใช่